สวัสดีครับ ภารกิจของบ่าวน้อย ioM สำเร็จแล้วพี่น้องมาเอาหัวอาหาร
<laughs>
อยู่ป่าอยู่ดงพี่น้องเบื้องนี้มีแต่ป่าแต่ดงพี่น้องเป็นตะมวนธรรมชาติพี่น้องนี่ผู้นี้มือขวาของข้าพเจ้าเนาะ
มือครัว
เห็นแต่ลักพี่น้องแต่ไฟฟ้าบ่เห็นพี่น้อง
<laughs> เห็นแต่รักกระเป๋าเบิ้ล
ใส่สายไฟฟ้าบ่เห็นพี่น้องว่าผิดพี่น้องว่าผิดสิ่งใดก็ขอโทษขออภัย
ว่าโพว่าว่าไล่ขอโทษว่าโพดก็ขออภัยแม่
ใกล้สิฮอดอันน่ะ
ป่าอย่างว่า
ป่ายางพาราแล้วพี่น้องนี่เห็นบ่พี่น้องนี่หลายหลายพี่น้องฮอดแล้วพี่น้องยางสวนยางพาราพี่น้องโอ้ตอนนี้เย็นพี่น้องขี่อยู่นอกยานหัวหานตกพี่น้องเห็นบ่พี่น้องยางสวนยางพาราพี่น้อง
ทางนี้จะเป็น
ทางนี้แปะพี่น้องนี่บ่สวนยางพาราพี่น้องแต่อยากถ่ายไว้แน่หน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องข้าพเจ้ากำลังขี่รถพี่น้องเขานอนอยู่หันพี่น้องพุ่นสองพ่อเมียเขาเขาเงียบทางเงียบเลยพี่น้องไก่พี่น้องเห็นไก่เนี่ยต้นนู้นไก่พี่น้องหนทางเฮือนเขาพี่น้องรถตู้เขาก็มีพี่น้องเห็นรถจักรพี่น้องเห็นบ่โอ้ดากต้นนั่นนี่พี่น้อง <laughs> เขาปลูกกันนั่นพี่น้อง
หัวใช่ไหม
เขาปลูกหมักถั่วหมักอันนั้นพี่น้อง
แม่นนะ
นะนี่เขาไปทาง
ทางได้ฮะ
บ้านนี้ยังแหละพี่น้อง
ทางได้หักเขาหนึง
พุ่น
โอ้ยาพาราเต็มคือบ่มาเก็บ
ยางเพยางพาราเต็มพี่น้องก็บ่ทันเก็บพี่น้องเดี๋ยวข้าพเจ้าสิมาเก็บให้ข้าพเจ้าถอกทิ่มมาเลยพี่น้องคนกำลังเห็นบ่พี่น้องนั่นนั่นนั่นมีแต่รถไถพี่น้องห้องน้ำพี่น้องภารกิจบ่าวน้อยมื้อนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
แล้วหนึ่งไปย่างมือเดียว
บ่ทันได้กินข้าวพี่น้องตอนเช้าพี่น้อง ทางก็บ่ค่อยดีปานใดนะพี่น้องเนาะ มีเป็นตาม่วนนี่พี่น้องอยู่พี่มีแต่ป่ามีแต่ดงพี่น้อง
ก็พ่อแม่ไม่ไร
บ่แม่นเอาไม้ไล่เด้
ไม่
ไม้จังนะข้อยลืม
เอา ไม่พาก ไม่พาก
เห็นบ่พี่น้องเป็นตาม่วนเห็นบ่พี่น้อง บรรยากาศบ่อนบ่าวน้อยไปท่องเที่ยวพี่น้อง
ไม่พาก
รีวิวให้ทับ รีวิวทางให้เพิ่นนะพี่น้อง ทางบ่งามปานใดพี่น้อง ทางแดง
เหี้ยเหม็นเน่า อืม
อือหือมิน
โคตรเหม็นเลยว่ะ
มินพี่น้อง มินฮีเขาเจ้าพี่น้อง
ตัวอะไรตายไม่รู้
หลักไฟฟ้าแฮ่งสูงพี่น้อง ถ้าเอาขึ้นแฮ่งสูงกว่าหันพี่น้อง อากอย พูนพี่น้องเขาเฮ็ดนั่นนะ อากอย ตุกน้ำนี่น้ำนี่ว่าสิให้น้องพรกิน ผู้สาวพี่น้อง จักผู้สาวจักเมียเขาเลยพี่น้อง สิให้น้องพรกิน แต่หมู่กินหมดแล้ว อากอย น้องพรเฮาบ่มีน้ำกินแล้ว
มีน้ำกินก็หาย
ผู้สาวซ้ำน้อยพี่น้อง หลายพี่น้อง คนลาวสูงนะพี่น้องเนาะ ผู้สาว จักผู้สาวจักเมียเขาเลยพี่น้อง เขาบ่เห็นนำเฮา ป้ากุ้งอายนะใหญ่เด้พี่น้อง เขาเขาตากหยังนะพี่น้องนะ อากอย น้องพรเฮาหิวน้ำแล้ว น้องพรเฮาบ่ได้กินแล้ว เฮาสิไปหาน้องพรสิเจออยู่บ่เนาะมื้อนี้
อะไรกินข้าวน้องพรไปเวียงจันทน์เลย
น้องพรไปเวียงจันทน์ไปห้องเพลง มีแห่งหนึ่ง หาบ่เห็นจนเมื่อยเลยพี่น้อง อาก็ให้มีคนโทรหาพี่น้อง ว่าเจ้าขายบ่ ยังบ่ทันขายพี่น้องเฮาบ่ได้ปลูกผักพี่น้อง เฮาเฮาเลี้ยงหมูพี่น้อง อากอย ทางมันบ่ดีพี่น้อง เจ็บเบิดตูดพี่น้อง กกดอกแคยังมีใน ในหัวใจเจ้าคือบ่มีข้อยเลยอีสัตว์เพิ่นว่าตัวงัวพี่น้องโอ้รถนี่ก็ยังมีเนาะอยู่เมืองเวียดละบ่ได้ที่นี่ได้อยู่เมืองเวียดนั่นเขาไหมนี่รถ
โสดอันนี้อันยอมรับแต่ไม่เจ้าชู้นะครับอันนี้รับรอง
เขาขายเสื้อมือสองนะพี่น้องเฮาเฮาบ่ซื้อเสื้อมือสองเฮาอยากมองคนขาย <laughs> ได้เสยพี่น้องพี่น้อง
ได้เสิร์ชครับ
อากอยมันจักนาทีแล้ว
ใช้ใช้
อากอยพี่น้องสาวเวียดเฮาพี่น้อง
สาวลาว
สาวลาวสูงอากอยอืมหนทางบ่ดีนะพี่น้องเนาะมันอยากตะลุกตะเล็กเลยพี่น้องโอ้โหพี่น้องรถนี่รถตอกๆนี่แกยังแกยังพี่น้องนี่นะพี่น้องเนาะดินทรายพี่น้องดินทรายพุ่นพี่น้อง
ตีบอก
เขาตีดินบักพี่น้อง
ตีบอกมันนี่บัก
อากอยคุมนี่ฮอดทางใหญ่เลยพี่น้องฮอดฮอดฮอดบ้านนี่พี่น้องบ้านน้ำบาดเออผู้สาวงามแท้
<laughs>
มีแฟนแล้วบ่อากอยถึกเมียเขานะครับตายแล้วนะเขายองไอเวียดอากอยฮอดทางนี่นะพี่น้องฮอดทางใหญ่เลยพี่น้อง
ถึงงานบ่รอก็ทอรถไอ้คอยได้เลย
อากอยถึงไอ้บ่รอแล้วแต่รถไอ้หางนี่พี่น้องนั่น <laughs> บ้านนาบอนพี่น้องครัวบ้านนาบอนเลยพี่น้องบ่าวน้อยอยู่ทางหลักห้าสิบสองทางเวียงจันทน์นะพี่น้องทางเข้าบ้านน้องคอนนะพี่น้องรีวิวทางให้เพื่อนพี่น้องอากอย
เย็น
เย็นหำเลยพี่น้องอากอยนี่ก็ดำนาแซงเลยพี่น้องดำนาแซงเลยโอ้ยเขาเฮ็ดก่อสร้างพี่น้องอากอยสิบ่ขายใช่เนาะอากอยปูนรถพี่น้อง
แล้วมันเหี้ยอะไรวะ รถไม่มา รถไม่มา
อากอยรถยังมาทางหลังเฮาพี่น้อง อากอย หาบอกทางเฮาแน่ บ่ทางเฮา
นี่ทางเฮา
นี่ จราจรพี่น้องมัน รถมาแต่ตางพี่น้องบ้านเฮาบ่มีนะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง
ทางด่วนหน่อยทางด่วน
ใกล้สิฮอดทางด่วนเลยพี่น้อง ยังประมาณ สามสิบกิโลพี่น้องสิฮอด อากอยสุรินทร์ทงยาง เขาเห็นเขาปรับไม้
ปรับไม่ใช่พูดจนเต็มขอบทาง
อากอยนั่นมันเฮีย
ว่ามันเฮียนะก็มันเฮียคือกัน
อากอยชื่อเทียงเฮา
โอ้ยก็มาเที่ยงเฮานะ เฮานี่ตำรวจใหญ่นะ
อากอยหงสีหางพี่น้อง บ่แม่นเฮียนแบบ หมออากอยบ่แม่นนะพี่น้อง ข้าพเจ้าก็เป็นคืออากอยคือกันพี่น้อง อากอยรถนี้มันแก่ยังพี่น้องขี้ฝุ่นไงแล้วพี่น้อง ใกล้สิฮอดทางด่วนเลยพี่น้อง
ลมสาวจังใดก็บ่ติดลมโรคโควิดติดขนาด
อากอย เขาว่าโรคโรคโควิด
ไม่ลมบ่
ปิดบ่ได้
ติดหลาย
อากอยรถเขาคือควันแท้
นี่ทางโดนทางโดน ฮอดทางด่วนเลย
ฮอดพี่น้อง วิวทางนะพี่น้องนี่นี่คือครัวไปบ้าน น้องพรพี่น้อง ใกล้สิฮอดบ่อน ข้าพเจ้าอยู่เลยพี่น้อง อากอย
ฮอดทางกระบงกระวัง
ทางมันบ่ดีพี่น้อง คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ หาติดตาม และกดใจและ Subscribe เนาะพี่น้อง